ขอเสียงปรบมือให้กับนักสับรางมือหนึ่งของเรากาย
วันนี้ จ๊ะจ๋าสวยโดนใจพี่มากเลยนะจ๊ะ สเปคพี่เลย ดีเนาะมีคนสวยๆมาทำงานอยู่ในสาขาเราเนี่ยนะ มันดีดีดี
ใช่เลยไอ้เสือเพื่อนรัก อันนี้ไม่เมาหรอก ภูมิถ้าเป็นพระพายนะกูไม่เห็นด้วย
อะไรของมึงวะเนี่ย
กูขอร้องเถอะครับ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกขัดขวางกูสักทีวะมึงเลิกคิดอะไรซับซ้อนเถอะเพื่อน มึงอยากจะรักใครมึงอยากอยู่กับใคร มึงก็ทำตามหัวใจเถอะ พายคบกับพี่ได้ไหม